FC จ๋า
วิ่งบน M6 นะ
ฮะ
วิ่งบน M6 นะ
เลอ บนอะไรนะ
M6
เอ็มอ๋อไปทางด่วนเหรอ อ๋อ เหลือ70 โลทางด่วนมาถึงนี่เลยเหรอเขา
ก็นี่เราวิ่งอยู่เป็นครึ่งชั่วโมงไม่ได้M6
อ๋อ อืม
มันไม่ทางด่วนทางนั้น
เนาะ
มันไม่ใช่ทางด่วนมันทางอะไรไม่รู้
วันเวก็ไปทางอะไรโทเวกำใจแหละ อ๋อเอ็ม ที่พี่ลงว่านะเมื่อเช้านั่นนะ อ๋อ อืม อืมค่ะ ทองสุกนะคะถึงเขื่อนลำตะคองแล้วใช่ไหมไม่รู้อ่ะ
วิ่งบน M6
แม่ย่าไม่รู้อ่ะ
เมื่อก่อนมาไม่จะมีเส้นนี้
ใช่ไหม อื
มันเสร็จนะ
ม
โอ้มากี่ปีนะ10 กว่าปีแล้ว
อ๋อ
เตียวเก่าทิวทัศน์มันสวยมากเลยแต่วิ่งบน M6 นี่ดูข้างทางไงสวยมากเลยเขา
เหรอ อืมเดี๋ยวไปหากินไออาหารอีสานแซ่บๆ <laughs> ก้อย <laughs> อาหารอีสานแซ่บๆก้อย
คนเดียวเลย
<laughs> กินคนเดียวแอดปู่บอกแอดปู่ก็กินหมูไอ้ก็น้ำตกก็ได้ลูกเนาะ <laughs>
ไอ้นี่
กินน้ำตก
น้ำตกลาบอีสานเขาแบบเขาจะใส่ข้าวคั่วนะ
จ้า อื
ดูสวยไหมกังหันก็สวย
ม ค่ะคุณ FC ค่ะ
ดูกังหันบน
อืม
กังหันลมบน
อืม
ยาวก็
อ๋อ
ตั้งบนเทือกเขาเลยนะ
อืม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  อืม กังหันลมเนอะ
กังหันไฟฟ้ากังหัน ผลิตไฟฟ้ากังหัน
อื ม อืม ค่ะคุณ FC นะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ไงลำตะคอง
ลำตะคองอ๋อ
เขื่อนน่ะอ่านไปดูกัน
เขื่อนลำตะคองอ๋อใหญ่มากเลยค่ะ แล้วนะคะเขื่อนลำตะคองอ๋อ
แต่ว่าจะมีที่นั่งลงวิ่งสายล่างจะมีที่ไปนั่งริมเขื่อน
เออเนาะ อืม
นี่เราอยู่กันริม
อยู่ข้างบนเนาะค่ะ อ๋อแสดงว่าพี่ลงพี่ไก่แกมาบ่อยเลยเนาะ
ส่งคนเราก็เหมามาเลย
เออเขาเหมามาใช่ไหม อืม อืม
ที่ผมมาเมื่อก่อนไม่มีโยกเลย
ใช่ไหม อ๋อ
สร้างเสร็จ
อืม
ก็เหมือนเมืองไปเมืองการ
ผู้ชนะเหล็ก
181อ่ะ
เสกโลโซต้องเปิดเพลงใช่ไหมผู้ชนะ
สวยกังหันนี่ขึ้นไปสร้างไว้แน่นอนเลย
อืม ง่ายกว่ากินกล้วยอะไรนะคะคนไทยไม่เก่งค่ะไปหาค่ะ ร้านมือถือต้องไปโหวตกันทุกวันใช่ไหมคะ ค่ะใช่ค่ะคุณน้องนะค่ะ
เห็นไหมยาวเขื่อนลำตะคองนั่นเลย
มาแล้วน้องช้างแวะที่เขาขาย
ข้างหน้านะ
อะไรนะ ที่เขายายเที่ยงเลยอากาศดีใช่ไหมอยู่บนเนี่ย อยู่บนเนี่ย
เอ็มหก
M6 ว่ะ
เอาไอ้เที่ยงคือที่ไหน
ไม่รู้น้องช้างบอก อ่า
หนูไม่รู้นี่ข้างล่างเป็นเขื่อนลำตะคองหมดเลยเนี่ย
เอาเรียมเทียมลำตะคองเนาะค่ะ หากมีเวลามาเยี่ยมมานาบ้างเนอะพี่เนอะ
นะพี่เปิดอยู่กอไปดูมีน้ำไหม
อ๋อ
ข้างตรงนั้นหรอ บนกำแพงมีน้ำไหม
อืม ไม่รู้
ไปเยอะคอไปดู น่าจะมีตรงเนี้ยช่องเขื่อน
ยังอยู่ของ อืม
เนี่ยมันมีน้ำเนี่ยนะเห็นไหมมีน้ำไหม
อ๋อ
เนี่ยไปโยคอดูเลย
ไม่เห็นนะ อยู่สูงเนาะสับเขาทำสูงเนาะ จะไปเห็นยัง
เห็นสิมันต้องเห็นดิเออนั่นแหละน้ำมันก็เลยนะ
อ๋อ เขื่อนลำตะคองเนาะ หากมีเวลามาเยี่ยมมันนะบ้างเนอพี่เนอ
ไอ้เอ็มหกนี่มัน เวลาลงนี่ต้องเสียค่าทางด่วนไหม
หนาวไหมพี่จ๋านะคะ มันติดลิเพลงหนูอะค่ะใส่เร็วไอ้ยากอารมณ์ดีเอานะ หนาวไหมพี่จ๋า มาฟังเสียงหวานๆจากลูกสาว ต้นข้าวสุปรียา ร้องเพลงชิงทุน
อู้มีอุโมงค์ด้วยเหรอ
หนาวไหมหนาวไหม
เอ้าทำไมเขาทำอุโมงค์ทำไมอ่ะ
อืม
นี่เขาทำอุโมงค์ทำไมอ่ะ
เรามีอุโมงค์ด้วยนะคะ
เออ
ว้าว
ทำอุโมงค์ทำไมมันไม่มีอะไรแค่เป็นอุโมงค์อะไร
ฮะ
แค่เป็นอุโมงค์เฉยๆก็ทำอุโมงค์ทำไมล่ะ
ให้มันดูงามดูดีกว่าเออมันสวยกว่า
ทำให้มันสวยด้วยกัน
เออนะคะ อืม
อุโมงค์นี่ลงทุนเท่าไหร่กี่เป็นหมื่นล้าน
อ่า อืม ที่มีกังหันลมอ๋อเมื่อกี้ทักมาแล้วไอ้ปู่ทักอยู่ โอ้อยู่ข้างบนนะคะ ยายจันหอมเดินทางปลอดภัยนะคะคุณวินนะคะใช่ไหม ค่ะนะคะจ้า ขอบคุณค่ะ อุโมงค์สวยมากเลยนะคะนี่นะคะ เราไม่เคยมาไม่รู้นะคะสวยนะคะมีหลังคามีนี่เขาทำให้สวยเนาะ เออ นะคะ เออ เลยไม่ไอ้ปู่ว่าเพิ่งเคยเห็นเนี่ยเพิ่งมานะคะ
ไม่เกิดขึ้นในหมก
เช้า เออ
เมื่อก่อนมันไม่มีหมก
ไม่มีมาโน่นก็ทำอะไรไม่รู้อีกโน่นนะ
นู่นทางด่วนเหมือนกันเลยนะ
เออทางด่วน
ถ้าทางด่วนจากกรุงเทพเข้าโคราชอ่ะยังไม่เสร็จเลยนะ
อ๋อ
กำลังสร้างอยู่เลยนะ
อ๋
จริงเมื่อก่อนโครงการนี้อย่างกรุงเทพเข้าโคราชเลยนะ
อ อ๋อ
ทางด่วนไหนนะ
อืม
สร้าง ทางด่วนรถ
เท้าย่าโมนะคะ
เป็นทางด่วนรถไฟนะไม่ใช่รถ
เออเหรอ
ทางด่วนรถไฟความเร็วสูงอ่ะ
อ๋อ
มีทางด่วนรถ ธรรมดานี่นะ
อืม
ทางด่วนรถไฟความเร็วสูง
อ่า มาแต่เขาแต่ดอยนะคะ ไม่เห็นบ้านคนเลยนะคะ <chuckles>
บ้านคนอยู่ล่างบ้านเขาเยอะแยะ
บ้านคนอยู่ข้างล่างเราอยู่ข้างบนนะคะ <chuckles>
เป็นลงตรงไหนไม่ผมไม่ไกลขนาดนี้เลย
เนาะ อืม
มันคล้ายๆมอเตอร์เวย์เลยนะ
เออเออคล้ายๆมอเตอร์เวย์ อืมนั่นนะ
แต่ดีมันไม่มีค่าทางด่วน
อ๋อ
มีผู้หญิงก็กั้นเหมือนมอเตอร์เวย์เลยสีเขียวๆนู่นนะกั้นมาตลอด
อืม ใช่ไหม อืม
ถ้าเลยสีเขียวๆไปขวางข้างในนู่น
เออ
มันเป็นของชาวบ้านเขา
อ๋อ
เขตชาว
อ่าทางซ้ายเขียนลำตะคองนะครับใช่ไหม อืม โอ้ทำไมเอารถเครื่องมาไม่ใช่ของใกล้เนาะ เรารถกัน เรา รถยนต์เท่านี้นะคะ
อืม ป่าสีคิ้ว
อืม
อ้าวมีห้องน้ำด้วยเหรอ
เออ ย่างหลับมานะคะเมื่อกี้ หลับไปตอนไหนไม่รู้นะคะ
นี่ไงลงกันนะ
อืม
เนี่ยลงอ่ะ
ใช่ไหม
ศูนย์กลางทางด่วน 1 กิโลเมตร
ตรงแล้วนะคะ
จุดบริการห้องน้ำข้างหน้า
อื ม
ชัยภูมิบุรีรัมย์
อ๋อ
ไม่ใช่เดี๋ยวลงตรงนี้มันจะไปต่างแดน
อ๋อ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 
เนี่ยต้องวกไปเนี่ยมันจะมีห้องน้ำมีที่พัก
ใช่ไหม
นี่
อื
น่าจะมีปั๊มด้วย
ม
ปั๊มน่าจะไม่มีเหมือนมอเตอร์เวย์นะวกไปเนี่ยจะมีปั๊มมีที่ร้านอาหารอะไรมีห้องน้ำมีที่พัก
เออ ใช่ไหม
นะแบบนี้
อ๋อเนาะ อ๋อ
ไม่ใช่เป็นร้าน
ก็มีคนจอดอยู่นะมีอะไรอ่ะนั่นอ่ะ
มีห้องน้ำมีอะไรไงมีที่พัก
อ๋อ อ๋อ
นั่นแหละ
อ๋อนะ
ที่พักรถเลย
อ๋อที่พักรถ อืม อ่า
น่าจะเสียค่าทางด่วนเลยพี่ เพราะว่ามันมีแล้วมันกั้นอย่างเนี้ยมันจะมีค่าทางด่วนกั้นเขียวๆข้างๆอ่ะบนมอเตอร์เวย์อะ
เหรอ นะ
ไม่ใช่กั้นรั้วนี่นะรั้วนอกมันจะมีกั้นอีกรอบตรงเสาไฟอ่ะ
อืม
มีกั้นเขียวๆตลอดทางเห็นมากั้นืตลอด
อ ม สีคิ้ว
ไม่เกิดขึ้น ไม่เคยมาแถวเนี้ยบนนี้ที่ผมอยู่เนี่ย
อืม
ยาดมตราตะขาบห้าตัว
อ่า จ้าแมงกำลังไป ราชบุรีครับไปยะอ๋อโคราชอ๋อ เหรอ อืม
มารถเลยรถมอเตอร์ไซค์มาหรือว่ามารถ
มอเตอร์ไซค์มา
หรือมากับใคร
มอเตอร์ไซค์ นะ อยู่ที่ใจใจถึงก็มานะเรามีอะไรก็มาอย่างนั้นนะเนาะ ใจถึงก็มานะคะขับรถได้มาอยู่ที่ใจหมดนะ ก็เหมือนแอดปูบอกน้องแมงมันขับรถเก่งนะคะ มันแล้วแต่เราอะเนาะถ้าเขาจะเอารถยนต์เขาก็เอาได้เขาไม่เอาน้องแมงอะ เขาไม่ซื้อเขาไม่เอา มีรายได้นะเป็นมันไม่รู้แอดย่ามันเป็นคนขี้ไม่กลัวนะ เมื่อก่อนแอดย่ามีรายได้จากกิฟฟารีนแอดย่าก็ดาวน์รถให้ลูกคนละคันละคันนะคะ มันก็อยู่ที่ใจด้วยเนาะ ใจมันอยากได้อะมันแล้วแต่เนาะคนเรามันได้ที่ใจมุ่งมั่นเหมือนย่าอยากอยู่กระต๊อบหลังเล็กๆอะ แอดย่าอยากมีบ้านอย่างเงี้ยแอดย่าก็ตั้งเป้าหมายนะคะ บ้านหลังแรกแอดย่าซื้อ6,000 บาทเองนะใครไปฟังในกิฟฟารีนอินสปาย แอดย่าจ่ายตั้ง3 งวดนู่นนะคะ <laughs> รอบแรกเอาเงินค่าที่พ่อน้องต้อมพ่อของลูกมาขอนะคะค่าสินสอด 2,000 บาทไปดาวนะคะไปให้บ้าน เก็บเงินอย่างเงี้ย พอมีบ้านหลังแรกเราก็อยากมีบ้านหลังที่สองเงี้ย เราก็วางเป้าหมายเก็บเงินอีกนะคะมันแล้วแต่เราอะ น้องเขา เป็นผู้ชายเนาะมันแล้วแต่คนเราอะอย่างแอดย่า อย่างลูกแอดย่าก็เป็นคนกล้าได้กล้าเสียลูกคนโตแอดย่านะ เท่าแก่น้อยแอดย่าวันนี้ เขาก็เป็นคนกล้าได้กล้าเสีย แอดปู่มาอยู่ใหม่ๆแอดปู่ว่าแอดย่าเลยนะคะ ส่งรถตั้ง3 คันนะคะ คนเรานะมันสอนเราแอดย่าถึงบอกไงย่าถึงกลัวความยากจนความยากจนมันน่ากลัว แอดย่าไม่ใช่ว่าย่าประหยัดนะแอดย่าก็ แบบเหมือนเราไปนอนแม่แคมป์อย่างนี้มันก็สบายถ้าไม่มีแม่แคมป์ก็เช่านั่นแหละนะคะ ที่นี่คงไม่มีไม่นะน่าจะไม่มีนะแม่แคมป์นะ <laughs> แม่แคมป์มันได้นอนเหมือนบ้านมันสบายนะคะ เป็นแอดย่าอยู่บ้าน บางคนเขาก็เอามาทำกับข้าวกับปลากินอย่างเงี้ยเนาะ เราก็เนาะ คนทุกคน